ครับพี่น้องวันนี้ก็ใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับพี่น้องโดยจะใส่อ่าวหนองแสงครับพี่น้องอ่าวหนองแสงอ่าวบ้านหนองแสงครับนี่ก็คือ ตรงในมุมภาพนี้ก็เป็นห้วยขอคาแคพี่น้อง ห้วยขอคาแคของเสียทักครับเป็นเพื่อนกัน ส่วนข้างหลังผมนี่ก็เป็น อู่ช่างมุกครับผม อู่ซ่อมรถช่างมุก ตอนผมมาตอนที่ผมถ่ายทำอยู่นี่แกไม่อยู่ครับพี่น้องก็เลยเอาซาเล้งตัวเก่ามาจอดไว้ที่นี่ก่อน กับอุปกรณ์ก็มีฮวกแล้วก็มีเบ็ดครับผมวันนี้จะลุยอ่าวนี้ครับนี่ลุยลงไปเลย ตรงลงไปตรงต้นไม้นี่ก็ยิงยาวขึ้นไปนู้นเลยครับกลางอ่าวขึ้นไปทางโน้นครับ เบ็ด70หลังครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องลุยกันเลยครับผม20หลังแรกก็ ขันแทนาคันนี้ก่อนครับเราค่อยขึ้นไปตรงโน้นครับไปครับพี่น้องลุยเลย ครับบรรยากาศ ช่วงแรงครับผมประมาณ 4:30 ครับ 16:30 นครับ หลังแรกครับผม จัดหลังแรกไปแล้ว เดี๋ยวก็ลุยไปเรื่อยๆครับพี่น้องหลังนึงครับประมาณหลังที่7ที่8แล้วครับหลังที่7ครับนี่ ครับ ผมใส่เบ็ดที่ใส่ห่างพอสมควรครับพี่น้อง นี่ครับอยู่หลังหนึ่ง การใส่เบ็ดเหยื่อฮวกเนี่ยถ้าใส่เหยื่อลอยมากๆนี่ก็ หวังปลาช่อนครับผมหวังปลาช่อน แต่ถ้าทำเหยื่อจมๆลึกๆนิดนึงนี่ก็คือปลาดุกครับสำหรับเหยื่อฮวกนะ ดูครับเบ็ดมันคันใหญ่ครับพี่น้อง ถือก็หนักใช้ได้ครับ เดี๋ยวใส่กันไปตรงนี้ครับ ใส่ไปตรงนี้แล้วก็ ตัดขึ้นไปทางด้านโน้นครับพี่น้อง ตัดขึ้นไปตรงกลางอ่าวโอเคครับผมขออนุญาตใส่เบ็ดแป๊บนึงครับมีปลาไม่มีรู้เรื่องครับสำหรับอ่าวหนองแสงครับอ่าวบ้านหนองแสง มาครับตัวนี้ก็ใส่ไปเกือบ30 กว่าหลังครับผมนี่ครับ ลงมาจากด้านนู้นครับ เลาะถนนดำมาเลย เลยกลางอ่าวมาครับทีนี้ก็จะไปด้านนี้พี่น้อง ไปด้านนี้แล้วก็ยิงขึ้นไปทางนู้นครับ ยามรอบแรกกันครับรอบทบทวนความจำไม่ได้ยามกลับมาครับเพราะว่า ใส่เบ็ดกลัวจะเสร็จครับผม เลยเดินกลับมาลืมเอาถุงปลาไปด้วยครับลืมเอาถุงใส่ปลาไปด้วยก็เลยไม่ยามครับ มารอบแรกกันดีกว่าครับพี่น้อง น้ำมันใสมาก เหมือนจะไม่ค่อยมีปลาเลยครับผม ต้องบอกได้เลยว่ามีวิววิวครับ มีวิววิวไม่รู้จะได้ปลาเปล่าครับ จากการสันนิษฐาน เอาพี่น้องหลังแรกครับผม หลังแรกครับ หลังแรกก็ถูกแล้วครับผมมีไม้แรกเกิดขึ้นครับพี่น้อง โอ้ยปลาช่อนเล็กครับ ไซส์เล็กมากเลย นี่ครับพี่น้อง ปลาตัวแรกของอ่าวหนองแสงครับ โอ้ นี่ครับ วาสนาปลาอ่าวหนองแสงครับพี่น้อง มีแต่ปลาพยาบาลครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับพี่น้อง มันมากินอย่างนี้ก็ต้องเอาครับผม ก็ต้องเอาเพื่อให้คุ้มกับค่าฮวกที่เราซื้อมา ยามรอบแรกเกือบจะหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง เดินจนเซครับรู้สึกเหนื่อยเลยครับ ปลาไม่ค่อยมีครับพี่น้อง ปลาไม่ค่อยดีได้ยินเสียงดิ้นอยู่ตรงนี้แหละ เสียงดิ้นอยู่ไม่รู้จะเป็นปลาอะไร ไอช่อนครับไอช่อน โอ้ใสสวยใสสวย ใสสวยครับใสสวยงาม ใสงามครับพี่น้องใสงามนี่ครับพี่น้องเห็นไหม ครับใกล้ๆครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวหลุดโอ้ สุดยอดจริงๆครับ เหงื่อไหลขย้อยเลยตัวแรกมาแล้ว พอใสพองามอยู่ โอ้สาธุสาธุ อ่ะ น้อยได้หนึ่งตัวก็ยังดีครับปลอดภัยครับผม ปลอดภัยแล้วเข้าถุง เหตุผลที่ด้านล่างปลาไม่ถูกครับพี่น้อง พี่น้องชาวนาแถวนี้เจ้าของพื้นที่เขาปล่อยน้ำครับผม ปล่อยน้ำหว่านปุ๋ย การใส่เบ็ดครับพี่น้องถ้ากำลังปล่อยน้ำหว่านปุ๋ยนี่ใส่ไงก็ไม่ถูกปลาครับ ถูกอาจจะถูกน้อยครับพี่น้อง โอเคครับผม รอบเมื่อกี้มันรอบ ทบทวนความจำ ครับพี่น้อง มีปลาอะไรเกิดขึ้นโอ้ปลาหมอ ปลาพยาบาลครับปลาพยาบาลใหญ่ นี่ครับโอ้ เกือบตัวใหญ่ครับผม ตัวงี้เอาครับผมตัวใหญ่งี้เอา ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ ปลาหมอกลายพันธุ์ครับปลาหมอกลายพันธุ์ หมายแรกครับหมายแรกของการ ยามเบ็ด รอบแรก มีเสียงดิ้น มีเสียงดิ้นเกิดขึ้น นี่ครับเบ็ด เอาไปไหนแล้วตัวปลา ดิ้นอยู่ตรงนี้เมื่อกี้โอ้ตรงนี้เอาแล้วสวยสวยครับสวย มาแล้วมาแล้วโอ้ กว่าจะได้ครับนี่ครับ นี่เบ็ดจะหมดแล้วครับเนี่ยเพิ่งได้ปลาหมอปลาพยาบาลไปไม้หนึ่งครับ มีช่อนเล็กไม้หนึ่งเอา ครับเล็กก็เอา กินลึกด้วยโอ้ สบายดียามเช้าพี่น้อง โอ้ต้องบอกว่าเมื่อคืน ไม่ได้เรื่องครับผม ไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่เลยครับเมื่อคืน เหนื่อยก็เหนื่อยนี่ครับยามเช้า บรรยากาศยามเช้าอ่าวหนองแสงครับอ่าวบ้านหนองแสง ยามลงมาจะถึงตรงกลางอ่าวแล้วครับยังไม่ได้ปลาเลยครับผมนี่มีไม้แรกเกิดขึ้นครับพี่น้อง มีไม้แรกเกิดขึ้นนี่ คันเบ็ดกงดงอยู่นี่นี่ครับ ปลาอยู่ไหนนี่ครับคันเบ็ด นี่ครับปลาไอช่อนเนี่ยเห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงข้างนะ ใส กลางๆ แต่ก็เอาครับไซส์มันระดับพอปุ่นได้ครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวยามต่อไปเรื่อยๆครับจะมี ไม้สองไม้สามหรือเปล่าครับสำหรับเช้านี้ ครับพี่น้องมีไม้สองครับพี่น้อง มีไม้สองนี่ครับคันเบ็ดครับ ปลาอยู่ด้านล่างครับผม ช่อนช่อน เอ้าหลุดโอ้ยเซ็งเลย มันหลุดเอาดื้อๆครับผมนี่ครับเลยกลางอ่าวมานิดนึงครับผม เลยกลางอ่าวมานิดนึง ปลาพยาบาลครับหนึ่งตัว ปลาพยาบาลไซส์ใหญ่ครับผมไซส์แบบนี้ก็ ปิ้งย่างครับผมปิ้งใส่เกลือดีๆครับน่าจะ สุดยอดครับ ไซส์นี้มันโอเคครับถ้าได้ไซส์นี้ครับ ปลาพยาบาลหรือปลาหมอ โอเคครับผมลุยต่อครับ มีไซส์งามครับตัวนึง นี่ครับปลาช่อนปลาช่อน โอ้มันตายครับเสียดายครับตัวใหญ่ตาย ตายไปตายแต่เมื่อคืนพวก ตายแล้วตายแล้วก็ปูลุยครับ หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้าย ถูกปลาช่อนครับหลังสุดท้ายถูกเฉย นี่ว่าจะไม่ถูกแล้วนะนี่ครับ หัวข้าวก็ พันล้อมอ้อมครับเกาหัวข้าวค่อยปลดครับผม ค่อยปลด ดึงแรงไม่ได้เดี๋ยวข้าว พี่น้องชาวนาเขาขาด มาแล้วครับ ใส่ก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง ใส่งามๆพองาม พองามอยู่ครับ เก็บจวนแน่นอนครับ เช้านี้ก็ถือว่า ไม่หมานเท่าไหร่ครับ มาพี่น้อง ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ อ่าวหนองแสงครับ จริงๆอ่าวนี้มีปลาอยู่ครับพี่น้องปลามันมีอยู่แต่ว่า สาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้ปลาก็เพราะว่าน้ำ ชาวนาพิกัดนี้เขาปล่อยน้ำออกหว่านปุ๋ยครับผม การปล่อยน้ำออกจากนามันมีผลครับพี่น้องมีผลทำให้น้ำไม่นิ่งแล้วก็ปลาไม่ค่อยกินเบ็ดครับ กินมันก็กินกันห่างครับแต่ถ้า อัดน้ำเอาไว้เต็ม ท้องนาทุกไร่ทุกแปลงเนี่ย ปลามันสนั่นแน่ครับกินเบ็ดแน่นอน เฮ้ยพี่น้อง นี่ก็เป็นบ้าน พี่น้องชาวนาแถวนี้ครับทรงคลาสสิกครับ เป็นบ้านอยู่ปลายนาครับพี่น้องป้องไป บรรยากาศก็สุดยอดครับ อีกหลังหนึ่งก็พ่อใหญ่สุทธิครับนี่ครับบ้านพ่อใหญ่สุทธิ เซียนว่าวหนองแสงครับที่ผมเคยมาถ่ายคลิปวิ่งว่าวครับ นี่ครับบ้านแก ผลงานก็น่าจะมีอยู่ 3-4 ขีดครับ ปลาหมอปลาพยาบาลแล้วก็มาติดปลาช่อนตัวสุดท้ายตัวใหญ่พอสมควรครับ เลยมีน้ำหนักเกิดขึ้นครับ พอได้อยู่ครับพี่น้องโอเคครับ เช้านี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับผมเจอกัน EP หน้าเด้อจวนแน่นอน